ครับไม้เก่า
เดี๋ยว
โอ้คือหกเทระเดียวมันสิสิได้บ่ล่ะ
ผมก็ยังว่ามัน เรื่องหก
ใส่ละน้ำดิว น้ำมันแห้งเบิดแล้วบ่
เรื่องน้ำนี่เด้
มีน้ำอยู่บ่ ครับไม้เก่า อู้ปลาหลายดินี่เรียนรู้ว่าไปดิว โอ้นี่ผักนี่เน่าเว้ย ครับไม้เก่า
มันใส่ยังไงไอ้เงี้ยเนี่ย
มาจากแล้วบ่เคยซิดกันเนี่ย
เอ้า ผมก็ไม่เคยซิดไหม
เอา
ประกันไม่มา
เกี้ยวบ่เกี้ยว
<laughs> มีบอกสูตรเว้ย
เอาโอ้ยก็สิของไว้เว้ย เอาลงมาไหม โอ้ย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  โอ้ยเอา
เฮ้ยไม่ได้น้ำมือไม่นิ่งเว้ย
สื่อมาแล้วเว้ย
อืม
โอ้ยข้างในเว้ย
คือนิ่งแท้ สู่เงี้ยหมูเขาได้อยู่บ่
ใจเย็น มันทันได้รู้เนาะมันไม่อยู่ มันกำลัง
มันจะแม่นบ่เขาใส่เงี้ยจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเอา ใจเย็นใจเย็นเอาแล้วดึงดึงเอ้ยเอ้ยหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
เฮ้ย
ระดับพันจ้อนระดับพันจ้อน
แก้ว
ระดับพันจ้อนเอาโชว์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 หน่อย
แต่ว่า ว่า มันคือพูดเหมือนปลาตัวใหญ่นะ
ห่างเอ้ย
โอ้ยว่าแล้วนะ
โอ้พันจอนในตำนานนี่ดิตัวนี้
อ่ารู้จักไหมแล้วพันจ้อนนะ มาไม่เคยมีพลาดหรอกนะ
ไม่มีอดมากับพันจอน
มีโอ๊ตมากับพันจ้อนนะ
ห่อข้าวมากินจากบ้าน เอ้า
นี่
เออ
ด้วยไง
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
โอ้ยว่าแม่งขาด
ใส่ถุงปุ๋ยไว้ใส่ถุงปุ๋ยไว้ที่แห้ง โอ้เป็ดหมาในตำนาน
แต้มแต้ม
เออ เพิ่นว่าเสียบหัวก็ได้เด้
หัวพ่อมบ่
เอาหัวเสียบเลยลองดิ
นี่นะ
เออ
มันจะบ่ตกใจบ่ป่ะ
มันกินเบิดโตมันต้องกินเอานี่ก็ได้ มันหอมเด้
อ๋อมัน มันอาจจะเห็นหัวปั๊บหูแมงเป็นตาย่านแต่ว่า
พอขี้เข็บ เอาเอาเอา
โอ้ดูน้ำดูน้ำ
ผมเริ่มรู้แล้วผมรู้แล้ว หอมแล้วหอมแล้ว เฮ้ยมันก็บ่ย้อนลงดีๆเนี่ย เออนั่นละโอ้โหเด้อมันสิสวบเลยตัว
โอ้แม่งเนี่ยเอาลงน้ำปั๊บขึ้นเลยวะ
นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ผมว่ามันจะย่านหัวด้วยนะ
มันหล่อนติดิมันหลุดติ
ผมว่ามันจะย่านเอ้านี่อย่างเนี่ย
โอ้ย
มือ
ย้อนก็ได้เนาะเอาเอา
มือไม่ค่อยนิ่ง
เห็นละเห็นละ
มันย่านหัวบ่
ว่าไป
<laughs> ย่านหัวจิหลีดนะหัวกับโพโวอยู่เว้ย นะเห็นบางเงียบเลยจากการหลายๆ
ใจเย็นตี ขี่ไว้หาแนว
ซอยคือเล็กๆ <laughs> อ๋อ มือสั่นวะมือสั่น บ่ได้ครอบครูไว้ก่อนเนาะ <laughs>
แห้งแห้งเลย
อืม
โอ้ยวัน
ไอ้มันย่านหัวเด้อผมว่า
แม่นบ่
แม่นแม่นโลด
ตัวนี้
โตกินแล้วเนี่ยปลานี่สามสี่แล้วเลยน่ะ
นั่นบอกอีกละหาวนี่
<laughs>
กลมยอดตาอิหยังจิ
เออ แม่งเอ้ยปานหมดใหญ่วะ
หมดมันก็สิกินเก่าตัวหมดอ่ะ ลองเปลี่ยนดิเอาลองเปลี่ยนดิ
อืม เจ้าเสียผมเด้อ
เอาลองเปลี่ยนดิเอา
ลงปั๊บพึบเลยแล้วนะ
โอ้ไปอีกละ
มันก็เป็นแต่ญาติพูดเบิ่งหน่วยกระตามันนะ อันนี้คือว่า
เอ๊ะ
มองเห็นหอน
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
เอ๊ะ
อันนี้มันบ่
อันโตวะอันนี้โต
เออมันบ่พูวูแล้ว
โอ้ ยานวะ โอ้ยมือมันนิ่งๆตี
บ่ได้ขอบครูมา
โตปะนี่
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ คือจุดสิเฮ้ย มันอิ่มบ่วะ
บ้าตี
มันกินข้าวแลงเข้าไปน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบอก
โอ้บ่แม่น เงียบไป คือเงียบแต่ประเทศนี้บ่แม่นแนวหัวแล้วผมว่า
บ่เกี่ยวกับหัวแล้วสินะ
เนาะบ่เกี่ยวแล้ว
ใจเย็นตีใจเย็น
เฮ้ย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 
สิมันถือเอาถือเอาก็แม่นอยู่แล้วเนาะ ป่าแลนเนาๆเนาๆอยู่
อยู่ในช่องตรงนี้ อ้าวฮันนี่มาฟังเสียงของแม่
โอ้ยกวาดกวาด ร้อนแล้วตัวนั้นน่ะ
เม็ดแล้ว เออ
ร้อนดีครับ นี่มองย้อนนึงอันเดียวนี่
เคยย้อนแล้วบ่
บ่เป็นแต่ย้อนนี่ นี่
เออเนาะ จะเป็นเงียบๆนะได้ลองดูก่อนตัวนี้
โอ้แต่ว่าสูงนั่นไปดอก สูงนั่นไปดอก
นี่มันจะมากินตูดมันกินกินตูดเนี่ย ใส่ตูดมัน มันเกี่ยวใส่ตูด
สิทธิ์หมองเก่าเจ้าบาทอันนี้
มันมากินตูดว่าบุ้ย
ก็นั่น
แม่
บับบับอยู่ ดอกนี้ละเนี่ย น้ำ นั่นเอาแม่ยกเลย
อืม หลับไป
บ่บ่ บ่ยังมีอยู่น้อยเดียวละ ติดดากมันนั่นละ โอ้โหเนาะ เริ่มรู้แล้วเดี๋ยวเอาเอาแม่
แหวงเว้ยเบ็ดยังไม่ลงน้ำเลยเหี้ย
ไม่ ยังเก่ง
โอ้มันก็หิวแฮงอะ
โอ้ ยังไงเป็นเป็นว่าท่านลงแค่อยู่
โอ้มันคือเป็นแต่หิวแห้งเลยแล้วหัวน่ะ
หัวแท้
โอ
เกิน้ไปหัวนะ เอาหัวเลยดิหัวนะ
หัววะ
ลองลองหัวดิ
เอาหัวมา
หัวปวดที
เบ็ดยังไม่ลงน้ำเลยโอ้
อุ้ย
ใครจะไปยกทันนะ
งึดไหล โหดอีหลีพี่น้องเอ้ยดิ ของเที่ย สายโหด
ผมคิดว่ามันเป็นลูกปลาชะโดมั้ง
เอา โอ้ นั่นเอาเลยเอาไหมเอาไหมยก เออโอ้ย
ไอ้ไอ้กิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
โอ้
อุ้ยก็ดุเลยวะ
ได้การได้การป่าแม่งโหดจัดรัสเซีย
เป็นตาหายแล้วป่าแม่โอ้
อย่าอย่าทะลุหาจะจบ
โอ้ตายตายแล้วบ้านกันมันเลยนี่อ่ะของแท้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจริงอีดิ
กิ่งนี่แหละเนี่ยกิ่งเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะล่ะลงไปปั๊บมันก็จะเอาเลยกิ่งอ่ะ
โอเคดีๆก็ได้เนี่ยเออเท่าไหร่เออนั่นละเออนั่นละ อย่าไปใกล้ออกมา